สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขค่ะ EP นี้นะคะ เปิดขายนะคะ เมล็ดโชคเก้าชั้นด่างนะคะ สีม่วงจี๊ดนะคะ แบ่งปัน มีแบ่งปันอยู่ที่1ฝักนะคะ ใครอยากได้ไปทำจำนวนนะคะ เป็นฝักนี้นะคะ ฝักนี้ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมทำจำนวนได้เลย เปิดให้ที่ 350 นะคะ 350 350 นะคะ ใครสนใจ โทรหานุชได้ 0644787995 หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็ว NUT 240825 ค่ะ เมล็ดโชคเก้าชั้นด่าง สีม่วงเลือด สีม่วงจี๊ดกันแบบนี้เลยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ